เราท่านทั้งหลายตามมารวบรวมกันทำวัดเย็นสวดบทมหาจักรพรรดิต่างๆ ที่เราได้สวดมนต์ทุกวันพระ จะขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำ15ค่ำ14ค่ำเราท่านทั้งหลาย ก็ไม่ค่อยขาดนั่นเองเราก็ถือว่า เราสร้าง กลุ่มขึ้นมาสร้างการสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อกันหา ท่านให้เราทำเป็นประจำเราจะเป็นวัดบ้านก็ตามวัดป่าก็ตาม เราก็เน้นการสวดมนต์นั่นเองเป็นวัดสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย เพราะการอ่อนน้อมถ่อมตนเราก็จะเป็นญาติของพระพุทธเจ้า เราจะเป็นญาติของพระธรรมคำสั่งสอน เจนเป็นญาติของพระอริยสงฆ์จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรง ต่อพระนิพพานนั่นเองพระนิพพาน เป็นที่หลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนั่นเองเราถึงว่า มาแสวงหาคุณงามความดี แสวงหาบุญแสวงหากุศล แสวงหาบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ ทานวัตถุสิ่งของเราก็ให้ทานแล้ว สมาทานศีลเราก็ต้องสมาทานวิรัติเองนั่นเอง หลวงตามาท่านถึงเน้นให้เราสมาทานศีลวิรัติ ศีล ห้าพรหมจรรย์นั่นเองศีลห้าปัญจะปัญจะว่าห้าพรหมจรรย์ศีลห้าพรหมจรรย์ที่เราได้นอนคนเดียวอยู่คนเดียว บางคนอยู่เป็นคู่เราก็ ถือได้ 4-5 ชั่วโมงก็ดีดีกว่าไม่ถือเลยการถือเนกขัมมะความยินดีในความเป็นสมณะคือการออกบวชถืออพรหมจริยา เป็นศาสนาพุทธก็ว่าได้เป็นศาสนาพุทธที่ท่านให้เราพากออกจากรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเอง กามคุณก็เป็น และเป็นกามโทษผู้ใดติดมากก็ทุกข์มากติดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ติดก็ไม่ทุกข์เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านไม่ติดแล้ว ท่านพรากสิ่งพวกนี้ออกไปจากกายจากใจท่านแล้ว ท่านเลยเป็นผู้ที่เข้าถึงบรมสุขนัตถิสันติ ปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเอง นิโรธคือนิพพานเป็นที่หลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต มันเร่งสร้างบารมี10ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจ ทานบ่มี ศีลบ่มีเนกขัมมะคือการถือพรหมจรรย์ ปัญญาบ่มีปัญญาความรอบรู้วิริยะความเพียรต่อเนื่องขันติความอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส สัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขานั่นเองถ้าเราไม่มีความมั่นคง ต่อพระรัตนตรัย จิตใจเราก็จะเหินห่างจากธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า วัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบเหมือนคนทั่วไปในโลกนี้ เห็นพระเห็นสงฆ์ก็เฉยๆเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เหมือน อสุรกายมีความหวาดกลัวนั่นเอง นี่แหละ สัตว์ทั้งหลายย่อมเวียนว่ายตายเกิดในกามภพ รูปภพ อรูปภพ เป็นผู้ที่ไม่มีครูบาอาจารย์ ไม่มีการอบรมบ่มนิสัย ไม่มีการฟังธรรม ไม่มีการเข้าวัด ไม่มีการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ทางเตียนเตียนเวียนไปนรกนั่นเอง ทางลกๆ ทางบักบั่นขวนขวาย เหมือนเราทั้งหลายพาขึ้นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัตินั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ยินดีพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะเกื้อกูลเป็นกามคุณนั่นเอง เพื่อเรายินดีในสวรรค์6ชั้น ชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ชั้นปริมาสวัตตีนั่นเอง สวรรค์6ชั้นมันก็เกิดในกามภพนี่เนี่ย มันก็ยังเวียนว่ายตายเกิดในกามทั้งหลาย แต่กามนี้เราจะเป็นกามคุณ เราจะเป็นเกื้อหนุนกันให้ไปสู่ ความหลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม เรามีสนวัตถุแล้ว สนวิธี วิธีกรรมที่เราได้สวดมนต์ทุกวันพระ จะสวดเองก็ตาม ญาติโยมทั้งหลายเราต้องสวดเอง เราถ้าไม่สวดเองแล้ว จะรอพระอย่างเดียวก็ไม่ได้ พระท่านก็มาสวดบ้าง ไม่มาสวดบ้าง ท่านก็เจ็บ ก็ป่วย ท่านก็ไม่สบาย ท่านก็ไม่มีโอกาสได้มานำนั่นเอง เราก็ถือว่าเรานำตัวเอง เราก็เป็นพระในจิตใจนั่นเอง จิตใจเราเป็นพระแล้ว เป็นผู้ที่ชำระแล้ว เราก็ไม่ทิ้งในการสวดมนต์ จะอยู่บ้านเราก็สวดมนต์ จะมาวัดเราก็มีความปิติ มีความยินดี มีความพอใจ เราก็มีความเบิกบานรมณียสถานก็เกิดในสถานที่วัดป่าห้วยหงหลวงของเรา เราก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเพลิดเพลิน ในบุญทานการกุศลที่เราได้กระทำได้สร้างขึ้นมานั่นเอง เราไม่ได้สร้างไว้ให้ใคร แต่เราสร้างไว้เพื่อจะ เจริญศีล เจริญธรรม เจริญกรรมฐาน เจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญวิชา เจริญวิมุตติ เข้าถึงความหลุดพ้นนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ต้องมีภาละห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ แล้วปัญญานั่นเอง ภาละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้าง บุญ สร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราถือว่าทำได้ครบพร้อมทั้ง3อย่าง ทานวัตถุสิ่งของก็เป็นทานไปแล้ว ศีลเราก็สมาทานวิรัตเป็นประจำอยู่แล้ว ภาวนาเราก็พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังอยู่เป็นประจำนั่นเองนี่นะ สิ่งที่โลกทั้งหลายเขาติดกันก็ติดในผม ในขน ในเล็บในฟันในหนัง แล้วก็ติดในหนัง ในฟันในเล็บในขนในผมนี่แหละกรรมฐานห้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมเรื่อยมาถึงปัจจุบันท่านก็สอนเรื่องกรรมฐานห้านี่เอง ที่คนทั้งโลกทั้งหลายติดอยู่ในอัตตาธิปไตย ในโลกาธิปไตย ในประชาธิปไตยเลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้เพราะอะไร เพราะคนทั้งโลกเป็นผู้ที่ยังหมกมุ่นในราคะในโทสะในโมหะมีความรักแบบยึดมั่นถือมั่น มีความโลภไม่รู้จักพอ มีความโกรธมีความหลงนั่นเองคนที่รวยมหาศาลที่เขายังมีความโลภคือว่าเป็นคนจนอยู่ จนคุณงามความดี จนบุญกุศลบารมีที่จะกระทำนั่นเองถึงจะเขาจะรวยในชาตินี้ได้กินตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่เท่านั้น แต่ถ้าเขาหมดลมหายใจไปแล้ว เขาก็ไม่สามารถจะเอาติดตัวไปได้ ก็เป็นของลูกของหลานของญาติพี่น้องเป็นของ แผ่นดินไปนั่นเองไม่ได้เป็นของ อริยทรัพย์ที่จะติดตัวไปในภพหน้าชาติหน้า นั่นเองเราไม่อิจฉาไม่ตาร้อน ในทรัพย์สินสมบัติที่เขาได้เพราะอะไร เพราะมันเป็นโลกียทรัพย์มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์มีสรรเสริญแล้วก็ต้องมีนินทานั่นเอง นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทานั่นเองถ้าเรา ข้ามความนินทาว่าร้ายต่างๆได้เราก็จะเป็นคนที่ อยู่คนเดียวแสนสบายแต่ไม่สนุกนั่นเอง อยู่หลายคนเราก็เกื้อหนุนกันไปสู่มนุษย์สมบัติ เพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานสมบัติเพื่อการความสุขความสงบความร่มเย็นในจิตใจเราอยู่ที่ไหนเราก็สวดมนต์ไม่ขาดถึงพระอาจารย์อยู่ก็ตามไม่อยู่ก็ตามเราก็พยายามสวดมนต์ญาติโยมก็นำพระ พระก็นำญาติโยมเป็นธรรมดาเพราะคนเราต้องมี ความตั้งใจมั่นชอบประกอบด้วยธรรมถ้าเราไม่มีความตั้งใจแล้วเราก็จะเหินห่างจากธรรมคุณงามความดีกายกรรมเราก็ไม่ทำวจีกรรมเราก็ไม่สรรเสริญ มโนกรรมสิ่งที่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นเกิดขึ้นความพยาบาทเบียดเบียนความเห็นว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปก็จะเป็นพาลชน เพราะพาลชนทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่สนใจเรื่องธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะคนชั่วทำชั่วง่ายนั่นเอง คนชั่วจะมาทำดีจะมาสวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนาบุญ เลยไม่ทำเลยทำกรรมชั่ววันพระไม่ข้าววันพระเจ้าไม่นบนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ก็มัวแต่กินนอนเสพกามเท่านั้น เหมือนสัตว์เดรัจฉาน เหมือนอสูรกายก็มีความหวาดกลัว แต่มนุษย์คนเราต้องเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เป็นผู้ที่มีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน จะเป็นพระเป็นครูบาอาจารย์ได้ ก็อาศัยความอดทนอดกลั้นนั่นเอง ถ้าเราไม่มีความอดทนอดกลั้น ต่อ อากาศต่อ สิ่งที่มันยั่วยวนต่างๆ เราก็จะเป็นผู้หลงโลกหลงวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ พระพุทธเจ้าถึงสอนให้เราไม่ประมาทในชีวิต มันสร้าง อริยทรัพย์ 7 ประการให้มีขึ้นในจิตใจนั่นเอง อริยทรัพย์เนี่ยเป็นทรัพย์ที่ไม่เสื่อม แต่ กายสมบัติ วจีสมบัตินี้ก็ยังเสื่อมอยู่ ไม่ได้เสื่อมสิ้นไปทุกวันทุกวันเสียงอะไรก็จะพูดไม่ได้แล้ว กายก็มีแต่ทรุดแต่เสื่อมแต่โทรมมีแต่วิบัติมีแต่เสื่อมคล่ำคล้าไปทุกวันทุกวัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 แล้ว ปลายใกล้ปลายเดือนแล้ว ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนอีกหน่อยก็สิ้นปีนั่นเอง อีกไม่นานก็จะเข้าพรรษาแล้ว เหลืออีกประมาณเดือนครึ่ง ก็จะเข้าพรรษาแล้ว เราท่านทั้งหลาย ต้องหมั่นสร้าง อาจารศรัทธาให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งในศีลในธรรมในกรรมฐาน เราก็จะเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เราก็เป็นผู้เรียนศึกษาไม่เบื่อไม่หน่ายนั่นเอง พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ คือการศึกษาปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปฏิเวทรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง หลวงปู่ขานท่านว่ารู้มากยากนาน รู้น้อยพลอยรำคาญ ไม่รู้ไม่ชี้เป็นหนี้หลายภพหลายชาตินั่นเอง นี่แหละ ถ้าเราไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจวัดวาศาสนาไม่สนใจในการสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนา อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เราก็จะเหินห่างจากคุณงามความดีไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทำ ดีเท่าไหร่ มีแต่ทำชั่ว มีแต่การเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ เพราะความเพลิดเพลินนี้เป็นสิ่งที่คนทั้งหลายจมแช่อยู่ที่นั่น ไปไหนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราคบบัณฑิต ถ้าเราไม่คบบัณฑิตแล้ว เราก็จะเป็นคนที่ คบแต่คนพาลไปเรื่อยๆนั่นเอง พุทธเจ้าท่านถึงให้เราคบแต่ผู้ที่สูงกว่า ถ้าเราคบผู้ที่ต่ำกว่าด้วยความเมตตาเกื้อกูลให้เขาไปสิ่งที่ดีมันก็จะช่วยกันดีอยู่ แต่พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราคบบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย ผู้ที่ฉลาดเรียนรู้เรื่องโพธิปักขิยธรรม 37 ประการนั่นเอง มรรคมีองค์8 โพชฌงค์7 ภาละ5 อินทรีย์5 สติปัฏฐาน4 สัมมาปัฏฐาน4 อิทธิบาท4 แล้วเห็นอริยสัจ4อย่างแจ่มแจ้งว่าทุกข์ในกำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ มรรคมีองค์8ก็เจริญไปเรื่อยๆ นิโรธก็ต้องทำให้แจ้ง ซึ่งปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ถ้าเราไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ หาตัวเองก็ไม่พบ คบตัวเองก็ไม่ได้ ใช้ตัวเองก็ไม่คุ้ม คุมตัวเองก็ไม่อยู่ รู้ตัวเองก็ไม่จริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อมีกรรมอะไรที่เราเกิดมา ถ้าคนฉลาดต้องรู้อดีต รู้ปัจจุบัน และรู้อนาคต เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอน อยู่ที่ปัจจุบันนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่าปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตัถะตัถะวิปัสสติ ผู้ใดอยู่ในปัจจุบันธรรมแล้ว ก็จะเป็นผู้ไม่ประมาท พุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่าอัจเชวกิจมาตปัง โกนชัญญามรณังสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังคารันเตนามหาเสเนนมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอง มัจจุราชคือความตาย ความแตกสลายของชีวิต จะมีกับสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้น เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ไม่ว่าศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูต่างๆ เขาก็ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทุกคน แต่พุทธศาสนาให้เราไม่ติดในการเกิด เพื่อจะ เราจะเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง เพราะคนเราเกิดมาเพื่อจาก พบเพื่อพราก ได้เพื่อเสีย มีเพื่อไม่มีนั่นเอง มีร่างกายอีกหน่อยก็ต้องล้มหายตายจาก เวลาเราเห็นคนแก่ เราก็น้อมว่าเราต้องแก่ เห็นคนเจ็บอีกหน่อยเราก็ต้องเจ็บ เห็นคนตายเราก็ต้องตายนั่นเอง เวลายมราชยมทูตถามว่าท่านเคยเห็นคนแก่ เป็นยังไงบ้างเฉยๆ เห็นคนเจ็บเป็นยังไงบ้างเฉยๆ เห็นคนตายบ้างเฉยๆ พญายมราชก็เอาไปลงนรกนั่นเอง เพราะอะไร เพราะไม่ระลึกถึงความตาย ไม่นึกถึงความแก่ความเจ็บว่าจะเกิดขึ้นกับเรามัวประมาท เพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เลยเป็นคนที่ประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง เป็นผู้ที่ประมาทมัวเมาความหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามีความไม่ประมาทในชีวิตตอนที่ท่านเอ่ยปัจฉิมโอวาทตอนที่จะปรินิพพานท่านว่าให้เราไม่ประมาทในวัยในเวลาที่เหลือน้อยไปทุกวันนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราไม่ประมาทในปัจฉิมโอวาทท่านเลยให้ ธรรมะกับพระภิกษุ 1,250 รูปประชุมด้วยไม่นัดหมายในวัน มาฆบูชานั่นเอง วันเพ็ญเดือน3วันที่พระภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมด้วยมนัตหมาย ท่านก็บัญญัติศาสนาไว้ครั้งเดียว คือการไม่ทำบาปทั้งปวง คือการมีศีล การทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม 3 การชำระจิตของตนให้ขาวรอบนั่นเอง ถ้าเราไม่ชำระจิตของตนให้ขาวรอบกิเลสก็จะพอกพูนในจิต จิตนี้ก็จะไปสู่อบายภูมิ อบายมุขสี่ อบายภูมิสี่นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึง บัญญัติไว้ในโอวาทปฏิโมกข์ในวันเพ็ญเดือน3นั่นเอง แล้วท่านก็ ตัดอีกทีในวันเพ็ญเดือน8ที่วันอาสาฬหบูชา วันที่ พระสงฆ์เกิดขึ้น วันที่พระพุทธเจ้าเอาธรรมจักรไปเทศน์ไปโปรดไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน สกทาคาอนาคาอรหันต์คือวันพระ ธรรมนั่นเอง นี่แหละวันพระธรรมคือวันอาสาฬหบูชา วันพระพุทธคือวันวิสาขบูชา วันพระสงฆ์คือวันเพ็ญเดือน3ที่พระสงฆ์ 1,250 รูปนั่นเองมาประชุมด้วยไม่นัดหมาย ฉะนั้นวันพระพุทธเจ้า วันพระธรรม วันพระสงฆ์ก็อยู่ที่ เราต้องน้อมมาสู่พุทโธธัมโมสังโฆนั่นเอง เหลือแต่พุทโธอย่างเดียวก็มีธัมโมสังโฆอยู่ในองค์ของพระพุทธเจ้า ในวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกัน สวดมนต์รวบรวมกันแผ่เมตตา ร่วมกันอโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวันทุกวัน เราก็จะมีภาระ5 อินทรีย์ 5เราจะมี บารมี10จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเราครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้ามีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านหลายได้มาสร้างบุญกุศลบารมี จงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ